ภายในบริเวณที่เตาะไม้อ้อมไว้นี้คือบริเวณของโตเฮิน หันหน้าเสื้อคลองเมืองเสื้อเส้นทาง และก็หันหลังไปเสื้อผาบุญ มันตรงกับที่ค่อยตั้งโจทย์ไว้กับในบ้านแซวตั้งแต่ต้นเลยว่าค่อยขอเพิ่มมีน้ำอยู่หน้ามีผาอยู่หลัง เราซื้อสาวล้านเฮาไปเอาต่อห้าสิบล้านเพื่อมันจบๆเราสิเอิญราคาเท่าเลยเพื่อเราเอิญไม่ต้องต่อจ่ายจัดการเรื่องเอกสารแล้วก็แล้วเลิงไป มาซื้อล้อเฮือสางเขาบัดนี้ ล้อยูปูนจึงสะดวกสบายเวลาเขาเฮ็ดเวะ เสือได้ใช่บ่นะ
หรือว่าไอ้ตอนนี้เงือกไปทางไหนเนาะ
เออเอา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 
อันนี้ เอาก่อน
เออ เอาดำมานะ ยะเท่าไหนพอ บัดนี้สิมุ่งหน้าไปส่งล้อ เพื่อสางเขาอยู่บรรทัดปูนบอนเขาเฮ็ดเวะเพราะว่าสิ่งที่ยังต้องการตอนนี้หนึ่งมีล้อยูปูนนี่สองมีไม้สร้างไผ่ มีเท่านั้นละนอกนั้นพร้อมมาแล้วแล้วเขาก็ได้ลงมือเฮ็ดเวะไปแล้วตอนนี้ โอ้ ในหลังรถไถคันนั้นนะมะแตงโมได้อันนะสองพอลุนี่กำลังอันนั้นนะ ก็คือ ยามนี้นี่อยู่เขตจุดสุมเมืองวังนี่เขามีน้ำตลอดแล้งตลอดฝนจากคลองเมืองชลประทานเด้ เฮ็ดเฮออยู่หลายๆบ้านเนี่ยเขาสามารถปลูกมะแตงโมปลูกมะสลีขายปลูกมะเพชรขายในยามหน้าแล้งนี่นะสำหรับคนเขตนี้นี่เรื่องน้ำมีแม่นปัญหา โอ้ ปลูกมันต้นนะเนาะ ฤดูกาลนี้นี่อยู่เมืองวังนี่มันต้นคือรายได้หลักของคนแถวนี้เลยล่ะคันสิว่าก็ได้ คันเว้าเลิงมาจุดสุมเมืองวังมาบรรทัดนางลาวแหละจะเบิ่งวิว แคมทาง แล้วก็วิวทางหน้าที่เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปเนี่ย สำหรับค่อยล่ะค่อยเพ่งได้ขับรถไปตามทางแนวนี้อ่ะ ค่อยก็มีความสุขด้วยค่อยเจอค่อยแล้วค่อยก็พอจิตพอเจอกับการใช้ชีวิตของค่อยอยู่บ่อนนี้แล้ว ลงไปหาเซลค่อยก่อน เซลหอน อยู่ซั่นบ่เนาะ ฮึบอือ หอนเด้
ฮอนไป
ซื้อ
ต้น
<laughs> ดูขนาดไว้ว่ากันนี่ จะได้ท้อเดี๋ยวนี้นะ
หอยัง
ท้อใหญ่ๆ ท้อเขียวๆแล้วหาท้อก่อน
คนนี้บอก
หมดเท่านี้บ่
อาจจะเอาสั่งมาเลย
โอ้เบิ่งก่อนเด้อ ปฏิโทพากันไปชิโลเด้บักลาอีลานี่สุขใจไปหนมันต้น เบิ่งจาก ปริมาณประชากรที่อยู่ในหลังรถและก็เบิ่งจากการ modify หลังคารถของเขาเพื่อการบรรทุกเพื่อมันได้จำนวนหลายนะน่าจะไปแก้มันต้นอย่างแน่นอนเลยนี่ โอ้ยไทยเมืองวังนี่จังแม่นว่าล่มล่มแท้ล่มว่าแต่ไม่ได้คบกันซ้ำขอต้อนรับสู่สนามแคมป์การทำงานของช้างมือทำอิฐอันนี้ได้ฮอดเมิดฮอดประสิบ
อันนี้โอ้ปูนปูนเขียวปูนก่อโยยันพอดีเด้
เออเอาไว้เลยขันกะพอดีเลยฮะ
เออไว้รถ
เออ หูบเสาเขาเฮ็ดตามนี้เป๊ะเลยเพราะค่อยแต้มหูบอันนี้ไปเฮ้อเขาเป็นเฮ็ดตามนี้ จากบ่ามันลงมาหาหูคานเทิงตัวนี้ก็สองเมตรห้าจากตีนบ่ามันนี่นะจากคอบ่ามันนี่หูมันนะ
จอหูให้แปดสิบนึงเนาะ
อืม
มันสิไปได้ได้ตามระดับแปดสิบธรรมดามัน
เออเขาเจอนี่เป็น
จับแอวเบื้องนี้ให้มันได้แปดสิบ
อืม
มันทางคุณพอมันต่ำเลยทางคุณมันตกอยู่เมตรปลายเลย
อืมเอาเอาแนวนี้จับเซอร์ตัวหลุมเฮอเฮอตัวหลุมเฮอหน้าเฮอหน้าเสาบอนที่มันต่ำสุดนะอยู่ระดับเดียวกับดินตอนบอนนั้นของมันแถวนี้เราขุดลงเซอร์ตัวนั้นเอามันบ่มันจังมีง่อยมันบ่
อืม
เออเอ็นนั้นเอา
เออไอ้นั้นได้
เออเสาเลอต่ำสุดอยู่นี่นะ
ผู้เละโอ้ยผู้เละ
เสาตัวนั้นเนาะอืมและเจ้าจับระดับเสาตัวนั้นเฮ้อมันอยู่ในหน้าดินเพลงตัวนั้น และจูนี้เราปรับลงหามัน มันจังมีง่อย
อืม
และแถวนี้ก็แอลมันก็จะเลอเพียงแต่สามสี่สิบก็ย่ามันเนาะอืมถ้าเอาเซอร์ระดับดินตัวนี้ได้
เออแค่นั้นได้ได้
เออเอาเจอแล้ว
ตัวนั้นแหละเอาคุดลงประมาณโมงเช้าเส้นนี้เนาะให้มันได้ฝังจังน้อยนึง
อืม แมนภายในบริเวณที่เตาะไม้อ้อมไว้นี้คือ บริเวณของโตเฮินหันหน้าเสื้อคลองเมืองเสื้อเส้นทาง แล้วก็หันหลังไปเสื้อผาบุญทางพูนผาสูงๆทางหลังนั่นแล้วก็ทางผาบุญนั่นแม่นทิศตะเวนออกและทางวิวที่แนมเห็นทางหน้าเฮินก็สิประมาณนี้ มีเส้นทางคลองเหมือง มีทงนา มีผาหิน แล้วก็หันหลังมาวิวด้านข้างเฮินสิประมาณนี้ โตเฮินก็สิอยู่นี่ทางหลังของเฮินก็คือหันไปเซอร์ผาบุญ แล้วก็มีทงนาก่อนสิฮอดหน้าผานั่นซึ่งอยู่เนี่ยยามแล้งเขาก็จะเฮ็ดนาแซงจะมีธงสีเขียวตลอดปี วิวหลังบ้านของข้อยที่หันไปเซอร์ผาบุญนั่นที่จริงนะข้อยมีความคิดเยอะมาอยู่บ้านธาตุนางลาวอยู่เมืองอยู่เมืองวังนี่นะตั้งแต่สองสามปีก่อน ตั้งแต่ข้อยได้มาถ่ายหนังสั้นเรื่องเดือนสามข้อยได้มาเห็นวิถีชีวิตของคนอยู่นี่ข้อยเห็นทรัพยากร เห็นความอุดมสมบูรณ์ เห็นเห็นสิ่งที่บ่อนอื่นมีมี สิ่งที่พิเศษสำหรับข้อยที่สุดอยู่นี่ก็คือเลิงน้ำน้ำใสน้ำงาม แล้วก็เป็นเศรษฐีน้ำและหลังจากนั้นก็ได้ล่มกับในบ้านแซวในบ้านบรรทัดนางลาวนี่ว่าในบ้านค่อยน่ะคิดเยอะมาอยู่บรรทัดนางลาวเจ้าน่ะซอยหาดินค่อยนะดูในบ้านก็เออเออมีมีปัญหาในระยะเวลาประมาณ สองสาม เดือนที่ได้ล่มกับในบ้านแล้วนะก็มีดินประมาณสี่ตอนที่เขาจะขายในบ้านก็โทรหาค่อยค่อยก็แล่นมาเบิ่งค่อยก็ไปเบิ่งทุกตอน ตอนที่หนึ่งนี่ก็ยังมีแม้นตอนนี้ก็ยังมีคักตอนนี้ก็ยังมีงาม ตอนนี้ก็ยังมีพ่อเจอ ในบ้านก็เลยว่า เจ้าจะได้ดินแนวเลย เขาก็เลยมโนภาพออกมาว่า คอยจะได้ดินที่ มีทางรถใหญ่แล่นผ่านมีอยู่มีอยู่ห่างไกลจากเขตชุมชนเกินไปทางหน้าต้องมีสายน้ำมีคลองเมืองหรือเพื่อก็ได้ที่มันเป็นน้ำทางหลังต้องมีวิวมีทงหน้ามีผาสูงๆอันนี้นะในบ้านก็เลยเอ้ากระสัน รอท่าอีกก่อนคอยสิพยายามเสาะหาเฮอ หลังจากนั้นก็ผ่านไปปีไปป่าย ในบ้านก็โทรมาอีมีดินอีสามตอนแบบนี้นะตอนทางข้างนี่ติดกับท่านนางลาวเลยนะอ่าในบ้านก็หากระขึ้นอ้อว่าเจ้าของเราจะขายตอนนั้นนะทื่อๆนึงมาเบิ่งแล้วแบบ นี้แหละที่ต้องการนะเราเจ้าขายก่อนหน้านั้นนะสิบห้าล้านกีบดินนะดินตอนที่แนมเห็นนี่แหละติดธาตุนางลาวเลยและเว้ากันในบ้าน โอเคตอนนี้แหละที่คอยจะได้แบบนี้แหละที่คอยตามหาแหละเอาไว้นี้เฮอเราสาวล้านเราเอิญสิบห้ากะยาเฮอเราสาวล้านเฮอมันจบจบเฮอมันแล้วไวๆไปไปเฮอเรานำไปไปเฮอแล้วแม้นเราขายไปแล้วในราคาสิบเก้าล้านกีบอุ้ยกระปั้นทุบดินขนาดนะมันมีค่าเป็นของเฮาแต่ค่อยยังมีย่อมยากนะกลับมากับในบ้านเว้ากันอีไปในบ้านไทบ้านเลยซื้อดินตอนนี้นะเราซื้อสาวล้านเฮาไปเอาต่อห้าสิบล้านค่อยเฮอเราห้าสิบล้านเฮอมันจบจบ เราก็ว่า โอ้เรายันเรามีขายเพราะเราลูกชายเราเอาเมเดบ้านนี้เราซื้อเฮอลูกเฮอหลานเล่าก็เลยโอ้ขสันกะ ยาเสแล้วเวลาผ่านไปมีฮอดเดินหนึ่งมีคนจะขายดินตอนนี้ก็คือติดกับบอนเจ้าจะได้แล้วเขาซื้อแล้วแล้วว่ะโอ้ยก็ฟาวทีมเวปิ้วมาหาในบ้านเลยพอมาเบิ่งทำเลโอ้แห้งเหมาะสมกว่าเพราะว่าบอนบอนนั้นนะมันมันต่ำมันเป็นดินทงหน้านะน้ำโทมแต่บอนนี้เพราะมันเป็นโนนเจ้าก็หึนถ้าน้ำโทมบอนอื่นกับบอนนี้มีโอกาสน้อยที่มันสิหึนมาฮอดเฮินเฮานะก็เลยโอ้ว้าวมันคือโชคชะตาของเฮาไม่ได้เว้าหลายเรื่องเลยครับในบ้านไปเฮินเล่าเราสิเอิญราคาเท่าเลอเฮินเราเอิญไม่ต้องต่อจ่ายไปก็เอิญเอาห่อมกกันเรียบร้อยจัดการเรื่องเอกสารแล้วก็แล้วเลิงไปแล้วก็ได้มาอยู่นี้อันนี้คือมันตรงกับที่ค่อยตั้งโจทย์ไว้กับในบ้านแซวตั้งแต่ต้นเลยว่าค่อยขอเพิ่มมีน้ำอยู่หน้ามีผาอยู่หลังอยู่ในเขตซุ่มส้นแต่ขออยู่ห่างๆกับผู้คนน้อยหนึ่งเพื่อมันสะดวกกว้างขวางมีแออัดนั่นแหละก็ก็เลยมาได้ดินบ่อนนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นได้ย้อนในบ้านแซวแท้ๆเลยในบ้านก็สุดแต่เราเอาเจอเซอร์เฮอนะเราหาเฮอจนได้วันนั้นเสแต่มื้อนี้นะมาแวะหาในบ้านแซวเลยในบ้านเราไปก้นมั่นกำลังเฮ็ดสงครามกับมันต้นก็เลยไม่ได้พอเราซ้ำเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพาไปลิ้นนำพระบ้านแซวเลาะบ้านธาตุรีวิวบรรยากาศในบ้านธาตุนางลาวต่างได้รู้จักกับในบ้านคนดังช่อง YouTube เลอมาเพิ่มมาก็สิเห็นเราตลอดเดาะในบ้านแซวเราเป็นคนที่มีโหคิดที่ทันสมัยเป็นซุ่มซนที่มีแนวคิดที่เฮาเจอโลกสมัยใหม่แล้วเมื่อนี้ก็ได้จัดการเรื่องเคิงจำนวนหนึ่งก็เอามาแล้วเป็นปูนเป็นเหล็กเต็มตั้งเสาในอีกสองสามมื้อนี้นะในระหว่างนี้เขาก็ต้องได้อยู่เบิ่งเวน้ำเขาและก็จัดการเรื่องวัสดุอุปกรณ์เพื่อมันครบโทนเพลงพ่อและในระหว่างที่อยู่นี่ก็พอดีสิได้พาทุกคนเที่ยวเมืองวังเลยว่าสิได้พาไปเบิ่งว่าเมืองวังมันมีเพลอแน่เนาะจะได้เพลอก็มีแต่โทรหาฮอนปูนเท่านั้นต้นเด้อเล็กเท่านี้เด้อแล้วก็โอเคเอาไปค่อยมีค่อยได้มาเด้บัดแล้วก็มากันไล่เงินไล่คำขอบเจอฮอนหลายๆเด้อ
เออขอบใจขอบใจ
ขอเฮอหารใหญ่ๆขายเฮงๆ
เออขอบใจขอบใจ
ได้เงินหลายๆเออ
โอเคโอเค
โอเคขอบใจ
โอเคขอบใจ เมื่อก่อนเด้อ
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ค้ำไปอีกมื้อหนึ่งกับมื้อนี้มีเพลายสิมีกันเท่านี้ล่ะเอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคอยกันยังสิวนเวียนเวียนว่ายไต่เกิดอยู่ในเมืองวังนี่แหละในระยะ สองสาม มื้อนี้นะ <laughs> คือสิไม่ได้กลับง่ายขอบคุณขอบเจอทุกคนที่รับชมอยู่ดีมีแห้งทำแข่งกันทุกคนบ๊ายบาย